สวัสดีครับพ้อกับผมคือเก่าครับผมประมวลคนหนองตูม กับบ่รู้ว่าไปไอ้บ่ได้ออกไปข้างนอกครับ ก็เลยอยู่ในโรงงานมื้อนี้ก็เลยมา พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ ว่าคนไต้หวันเขาใจเขาเจ้าใช้ พาไอ้ใช้พาหนะอิหยังในการเดินทางมาทำงานนะครับเนาะ เพราะว่าส่วนมากเขาเจ้าก็ใช้เบิ่งอันมอเตอร์ไซค์ที่ คนไต้หวันเขาเจ้าใช้ขี่มาทำงาน ว่านั่น ยี่ห้อใดดี ความแรงส่ำใด ซีซีส่ำใด แล้วก็แล่นไอ้ไอ้แล่นได้เท่าใดครับ ไอ้ตัวนี้เพิ่นซื้อมาใหม่เพิ่นแต่งโอ้งามคือกันครับสำหรับรถ ไต้หวัน ส่วนมากกัน ทางไอ้ไต้หวันเขาเจ้ามักใช้ automatic บ่คืออันนั้น เมืองไทยเฮาเมืองไทยเฮามักใช้อั่นแบบเป็นโซ่เนาะครับเนาะ ไอ้สองไอ้เป็นสี่จังหวะเป็นสี่จังหวะใส่โซ่อันนี้เป็น automatic มันแตกต่างกันเพราะว่ารถโซ่นี่ส่วนมากสิหาแทบบ่มีเลยดีกว่าอยู่ไต้หวันเพราะว่าเขาเจ้าใช้ automatic กัน บ้านเฮานี่น้อยครับรถ automatic ยังก็มีคือกันเครื่องตัวเครื่องแหละ แต่ว่าบ้านนี้เขาเจ้ารถใช้รถโซ่น้อย บ้าน มันแตกต่างกันจั่งใดไอ้เขาเจ้าซื้อราคาส่ำใดคือใช้ทนเนี่ยลางคนใช้เป็นสิบปียี่สิบปี แล้วแต่แต่ว่าลางคนก็ ปีสองสามปีสี่ปีเขาเจ้าซื้อสเปคส่ำใด แต่ว่า มันเห็นมันก็มีหลายคันครับผมยี่ห้อหลายซีซี ก็บ่รู้กันว่านั่นเดี๋ยวคันนี้เจ้าของมันมาผมมีถามให้ว่า และไอ้คันนี้แล่นได้เท่าใดซีซีเท่าใด ไอ้ ซื้อมาจากซื้อมาหลายปานใด ราคาเนาะครับเนาะ ซื้อมาหลายปานใด แล้วอั่นเฮ็ดหยังมันแหน่ สำเดี๋ยวอั่นเจ้าของมันมาผมสิมาถามให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นี่คันนี้เพิ่นนั่น แต่งใส่กล้องเพราะว่า ก็บ่รู้กันเนาะว่าซีซีมันหลายบ่หลายเดี๋ยวอั่น คนไต้หวันมาเดี๋ยวสิถามให้อีกรอบนึง นี่วันนี้เริ่มพร้อมนะครับนี่ เพิ่นใส่กล้องพร้อมติดกล้องติดกล้องด้านหลัง ข้างหน้าก็สวยงาม หมวกกันน็อกเพิ่น อันนี้ยี่ห้อหยัง S Y S Y M บ่ครับ แม่นบ่ S Y M ตัวนี้ยี่ห้อ นี่นะครับ รถไอ้มอเตอร์ไซค์คนไต้หวัน มันก็เขาเจ้าว่า ขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานดีกว่าไอ้ ขี่รถใหญ่มาทำงาน เพราะว่าทำงาน มาทำงานลางเที่ยขี่มอไซค์มาสิบนาทีถึงหม้องทำงาน แต่ว่าขี่รถใหญ่มาครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีนะครับผม มันแตกต่างกันในการระยะทาง เพราะว่าการเลี้ยวรถเลี้ยวหยังมันต่างกัน มันคล่องตัวกันเนาะครับ มอไซค์เขาเจ้าเลยนิยมขี่มอไซค์มาทำงาน ขึ้นอันดับต้นๆของโลกเลยดีกว่าที่มอไซค์อยู่ไอ้ ประเทศไต้หวัน เพราะว่าคนใช้หลาย อีกอย่างหนึ่ง มันก็คล่องตัว บ่คือนั่น รถใหญ่ รถใหญ่มีบ่มีหม้องจอด มาทำงาน พื้นที่โรงงานแคบๆจั่งซี้บ่มีหม้องจอด เอาง่ายว่าถ้าถ้าเอามาเอารถใหญ่มาเราก็ต้องหาหม้องจอดข้างนอกนำข้างทางก็เต็มก็ได้ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ารถใหญ่ออกมาแม่นบ่ครับเราก็ต้องเสียค่าเสียค่าจอดค่าหยังให้เขาเจ้าอีก ถ้ามอไซค์ก็จอดในโรงงานได้ สำหรับคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์นะครับผม พาเบิ่งกันจักรยไอ้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ของคนไต้หวันที่มาทำงาน คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ กดติดตามช่องประมวลคนหนองตูมเลยนะครับ ผมเฮ็ดคลิป ดีๆ แบบนี้ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมอีก เป็นคลิปจักรยานไฟฟ้าเอ่ยเป็นมอเตอร์ไซค์เอ่ยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย